สวัสดีครับผมอันนี้ผมเนี่ยใหญ่นพเก้านะวันนี้จะมาพูดถึงวิธีการทานที่น่าจะเพื่อจะเอาผลลัพธ์จากสมุนไพรไทยของเราเนี่ยให้ได้ผลอย่างคาตานะครับ เหมือนกับที่ผมเห็นผลลัพธ์จากใครๆหลายคนนะบางคนเนี่ย ไม่เกิดผลลัพธ์เพราะการทานที่มองว่าทานเหมือนกับอาหารว่าง <laughs> บางคนคิดอย่างนั้นจริงๆนะอ่านะครับถ้าคุณมองผลลัพธ์ที่คุณเป็นมานานแล้วหลายๆปีนะครับเหมือนกับโรคส่วนใหญ่ที่คุณเป็นน่ะแล้วก็มาหาทางเลือกแบบนี้แน่นอนคุณจะต้องผ่านยาหมอมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจคุณจึงหาตัวช่วยนะครับจนมาเจอ ตัวนี้ที่คุณกำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้แหละนะครับ วิธีการทานที่ให้ได้ผลแล้วก็ที่สุดเลยนะ คือ คุณจะต้องทานเหมือนกับยาหมอของคุณ นะครับแล้วใช้ร่วมกับยาหมอได้ด้วยนะครับมันไม่ได้ทำให้เพิ่มโดสทางเคมีของยาเลยนะอันเนี้ยมันจะเป็นหลักๆของสมุนไพรที่คุณรู้จักตัวเนี้ยนะครับหลักๆเลยคือเขาจะไปช่วยดูแลระบบเลือดและน้ำเหลืองของคุณนะครับ ปรับ ความสมดุลนะครับในข้างในให้มันสมดุลเพื่อที่จะเมื่อเคมีเข้าไปแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดเออพูดถึงแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ายาหมอนะครับก็ทำมาดีแล้วแต่มันไม่ตอบสนองกับร่างกายคุณเพราะ ร่างกายคุณไม่รับ อาจจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ข้างในทำให้ยาหมอส่งประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะครับ สมุนไพรนพเก้านะครับที่คุณรู้จักตัวนี้มันช่วยอะไรก็คือช่วยตรงนั้นเลยนะครับ เหมือนกับพี่ช้องนางนะครับเป็นต้องใช้คีโมน้ำแดง นะครับแต่คีโมน้ำแดงไม่สามารถทำอะไรพี่ช้องนางได้ตอนที่ยังไม่รู้จักสมุนไพรตัวนี้จนมาใช้สมุนไพรทำให้คีโมน้ำแดงมีประสิทธิภาพได้อย่างสูงสุดแล้วก็ พี่ช้องนางหายจากโรคมะเร็งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับโรคของคุณที่เป็นอยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นมาเยอะเป็นมานานเป็นมาหลายปีนะครับ ทีนี้ มันจะต้องปรับจากข้างในให้ร่างกายคุณเนี่ยปรับจากข้างใน วิธีการทำงานของสมุนไพรตัวนี้นะครับอย่างแรกคือการกระทุ้งโรคหรือการดีท็อกเอาสารพิษร่างกายของคุณที่อยู่ข้างในเนี่ยออกให้หมดนะครับใครที่มีช่องท้องที่โตนะครับมีท้องยานท้องโยเนี่ยก็จะเห็นผลเลยก็คือเหมือนกับพ่อผมพ่อผมมีท้องที่ใหญ่มากนะครับ ช่วงแรกท่านจะถ่ายเยอะเลยนะครับแล้วถ่ายออกมาจะเป็นลักษณะของมันเหลวๆเลยมันๆเลยล่ะนะครับ อาการไขมันที่ออกจากวันนี้คือมันจะไปเกาะอยู่ที่ผนังลำไส้อยู่เยอะหรืออาจจะอยู่ที่กระเพาะพวกนี้นะฮะมันจะอยู่เยอะ สมุนไพรตัวนี้จะพามันออกมาได้นะครับ การทำงานประมาณนั้นเลยจริงๆนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ช่วยทำให้ระบบเลือดน้ำเหลืองดี การทำงานตับไตดีนะครับทำให้เมื่อคุณทานไปจนถึงระยะที่มันเริ่มฟื้นฟูคุณจะสังเกตว่า ยาหมอคุณจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ร่างกายคุณจะเปลี่ยนไปนะครับกล้ามเนื้อกระชับผิวพรรณเปล่งปลั่งใสขึ้นนะครับก็เลยสังเกตว่าใครที่ทานสมุนไพรเนี่ย จะดูดีขึ้นนะครับเพราะมันดูถึงระบบของเซลล์ในร่างกายเลยนะครับเซลล์เราจะอ่อนเยาว์ลงนะครับพี่พรนะครับที่มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะทานสมุนไพรนี้มาเจ็ดปีแล้วนะครับเห็นไหม สวยขึ้นนะครับพี่อูหล่อขึ้นโดยที่ไม่เคยพึ่งศัลยกรรมนะครับใครที่ติดตามพี่พรพี่อูอยู่ก็จะรู้ว่าท่านทั้งสองไม่ได้ศัลยกรรมเลยรวมทั้งผมรวมทั้งดารวมทั้งใครก็แล้วแต่ที่ทานสมุนไพรมานานแล้วจะไม่ได้ศัลยกรรมจะไม่รู้จักคำว่าศัลยกรรมด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราจะดูดีขึ้นนะครับจากที่ว่าการที่เราไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกายเรามากเพียงแต่เราทานสมุนไพรตัวนี้เพื่อจะช่วยนะครับผลลัพธ์ต่างๆที่เรา บกพร่องตรงนั้น นะครับผมลองทานสมุนไพรเหมือนกับยา ทานให้เป็นเวลาทานให้ตรงเวลาใช้เวลาสี่เดือนลองกับมันให้เต็มที่จริงจังครับคุณจะเห็นผลลัพธ์ได้อย่าง น่าตกใจและเซอร์ไพรส์แล้วก็มันดีกับคุณแล้วก็ดีกับคนรอบข้างที่สุดไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐนะครับผมอันนี้ขอบคุณจริงๆครับพี่พรที่ทำให้ผมได้รู้จักสมุนไพรตัวนี้ขอบคุณครับผม เยี่ยม